พ่อใหญ่ซื้อมาเมื่อวานนี่ เออ มันถูกอยู่เด้ เขาให้ซื้อได้คนละสองแค่นั้น เพราะว่ามันขาย เอ่อ กระถางละสิบห้าดอลลาร์อยู่ Costco มันบอกว่า limit สอง <laughs> แล้วเอามาลงไว้ตรงนี้ มื้อนี้พ่อใหญ่เฮ็ดหยัง เฮ็ดอันนี้ อันหญ้าเขามาปูเสร็จแล้วแม่นบ่ เราก็ต้องเลื่อยเฮ็ดข้างๆ แล้วก็เลยมาเก็บมาเคลียร์ตรงนี้ อันนี้ก้อนหินอันนั้นเด้นี่จ้ะก้อนหินเอ่อลาวา ก้อนหินที่แบบว่าพวกลาวาน่ะนะ ที่อยู่ฮาวายนะ เราก็เก็บมา แบบเรามาซื้อบ้านหลังนี้มันมีอยู่แล้วไง มันมีก้อนหินอันนี้อยู่แล้ว เออ ตะกี้ต้นคริสต์มาสตรงกลางเลยเด้จ้ะข้อยสั่งตัดออก แล้วก็มีต้นใหญ่ๆต้นนั้นน่ะ เออ ต้นนั้นตัดออกค่าตัดต้นไม้พันห้าต้นละพันห้าก็เลยบอกว่าเออ ตัดอันนี้ให้นำแหน่ต้นคริสต์มาสอยู่หน้าบ้านน่ะ มันมันบ่งามแหม พอตัดออกแล้วมันก็เห็นบ้านแม่นบ่ตะกี้มันบ่เห็นตรงทางนี้เด้ มันบ่เห็นบ้านทางนี้เด้ตะกี้ตะกี้ก็จะเห็น เพราะว่าข้อยมานี่มันเป็นจั่งซี้ก็สิเห็นบ้านแบบครึ่งเดียว ครึ่งหนึ่งมันต้นคริสต์มาสบังแม่นบ่ล่ะ เออ อันนี้ข้อยเมี้ยนข้อยเอาขยะออกมาล้าง พ่อใหญ่บ่อยู่ไป ออกไปซื้ออั่นของ ออกไปฟรีแมนบะ อั่นซื้อพวกของอิหยังอีก มาเฮ็ด ข้อยก็เฮ็ดงานในบ้าน โอ้ อันนี้มันข้อยบอกเลาว่าให้ย้าย มันอยู่หลังบ้านข้อยบอกว่าย้ายมาไว้นี่ที่รัก เออ นี่ซื้อต้นไม้มาใหม่ ต้นนี้ต้นนี้ซื้อมาใหม่ เอานั่นเด้ อีกแล้ว ขี้กะปอม อืมมื้อนั้นตกใจ แล่นไปแล้วตัวเก่านั่นล่ะ ตัวเดียวเพิ่นนั่นล่ะ จับบ่ได้เด้พ่อใหญ่บอกว่าเออท้องมันเป็นสีน้ำเงินข้อยก็เลยไปหาเบิ่งในอินเทอร์เน็ต คุ้มแล่นบ่ทันมัน <laughs> คาท้องพ่อใหญ่จับบ่ได้เมื่อวานนี่ ลิเซอร์ลิเซอร์เพิ่นนั่นน่ะ ลิเซอร์ลิซาร์ดเพิ่นน่ะ อันนี้มันยาวโพดตอนนั้น ตอนนั้นว่าสิเฮ็ดเป็นเก้าอี้ไง ก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อผ่านมาหนึ่งปีแล้ว แบบบอกเขาตัดแค่นี้ แล้วว่าสิเฮ็ดแบบเจาะข้างเจาะตรงกลาง เฮ็ดให้มันเป็นแบบที่นั่งเป็นเก้าอี้จั่งซี้นะ บัดนี้ก็สิเปลี่ยนใหม่พ่อใหญ่ว่าสิตัดอีกให้มันสั้นลงกว่าเก่า แล้วก็เอาอัน อันต้นไม้น่ะ ให้มันเป็นระยางลงมาจั่งซี้นะ เฮ็ดไปเบิ่งของกอเลียมาแล้ว ของกอเลียนี่เอาอันอ่างไวน์อันไวน์นะองุ่นนะ อันนี้ก็จะต้องเคลียร์เด้จ้ะ อืม ของเด้ๆของกอเลียนี่เด้ของกอเลียสิพาไปเบิ่ง เก็บไว้เมี้ยนไว้ วันพุธให้เขามาเก็บเอาอันนี้ ของกอเลียนี่เด้ที่ข้อยบอกว่า นี่จ้ะ อันนี้ เห็นบ่จ้ะ ไวน์ ถังถังบ่มบ่มไวน์ ถังบ่มไวน์อันพ่อใหญ่ใหม่เลาเฮ็ดงานอยู่ไวน์เนาะ นี่ ถังบ่มไวน์ก็เอามาตัดผ่าครึ่งแล้วก็เอาอันกระดาษทรายมาขัดๆออก มันก็สิได้นี่นำเด้อจ้ะ มันก็สิงามแบบนี้เห็นบ่ งามดี ข้อยบอกพ่อใหญ่ว่า หา อันเอาอันนี้ ดอกอันนี้ไปไว้ก็ได้ตรง ของเราน่ะ ให้มันย่อยระยางลงมา แต่ว่าเดี๋ยวก็ค่อยค่อยเฮ็ดไปเนาะ อืม สิเฮ็ดได้แค่วันเสาร์วันอาทิตย์แค่นั้น เพราะว่า อันพ่อใหญ่หยุดเสาร์อาทิตย์ไง นั่นล่ะ เออ ตอนนี้ก็เอาของไปทิ้ง ไปซื้อของ เฮ็ดแล้วมันก็งาม เออเพิ่นเปลี่ยนใหม่ เพิ่นเปลี่ยนใหม่ เพิ่นมีอยู่เพิ่นเก็บไว้แล้วเพิ่นเปลี่ยนใหม่อันอันไปรษณีย์เพิ่นนี่ อัน mailbox เพิ่น เมี้ยนข้างบ้าน เอ้าต้นดอกกุหลาบข้อย อันนี้เกิดทุกปีเดะบ่ได้ดูแลหยังมันก็เกิด โอ้พ่อใหญ่เลาเอาให้กอเลียบ่ ป๊าดยกไปทั้งกระถาง ยกไปทั้งกระถางเลย สงสัยเลาเอาให้กอเลียไปแล้ว สงสัยเลาสิแบบ อยากเคลียร์ให้มันหมด
You scared him, right?
I scared too. อื้ออื้อ
Scared Eric?
They attack you sometimes when they they to protect themselves.
Yeah. Hey,
พ่อใหญ่กำลังแก้ไขอันนั้น
See that guy has a little tray?
เอ่อ สายยาง สายยางอัน นั้นเลากำลังเฮ็ดข้างข้าง เอาดอกไม้สิเอาต้นไม้มาใส่ เอาดอกไม้อิหยังมาใส่ของเลาหั้นล่ะ อืม ข้อยปล่อยให้เลาเฮ็ด ข้อยบ่สั่งเลาเลยอันนี้ เพราะว่า ให้เลาเฮ็ดตามใจความชอบเลาโลด ข้อยเฮ็ดข้างในบ้าน แต่ว่าข้อยบอกอยู่ว่าข้อยอยากได้ดอกไม้ <laughs> นี่
Oh, I need one there.
What?
I need another one right there.
อ่า โอเค ก่อนจะไป Costco เราก็
You have a mask?
Oh yes. Oh, you have a nice mask.
Yeah, I bought that at a gas station another day.
Oh.
I forgot mine.
Like a like a girl one. Huh. Gas station again.
Yeah. That's what happens when you keep forgetting your mask.
เห็น estate sale ก็คือบ้านหลังไหนที่เขาจะย้ายบ้านน่ะ เขาก็จะขายของกัน เออ จะได้ไม่ต้องขนเยอะ โอ้ย คนเยอะจังเลยนี่ จอดรถไว้บนนู้น เดินลงมา โอ้ have a line ที่รัก You have to get in line to get on that.
Oh, I guess so.
Oh my God.
Well, I drove by this morning and the line was like fifty people.
Oh, they not let people come in.
Probably they have to keep it to a minimum, you know?
Yeah,
Not like
they not let people.
too many at one time.
Oh my God.
I know.
บ้านหลังนี้เขาจะ move เขาขายของ เราจะต้องเข้าไปดู ผ่าน อืม
You know?
ต้นไม้ใหญ่มาก ข้างนอกนั้นฟรี ฟรีฟรี แต่ว่าไม่ไม่เอาอยู่แล้ว ข้างในต้องรอเข้าไป Estate sale ได้สี่อัน อันหนึ่งอะโวคาโด อันหนึ่งกุ้ง สามร้อย สามร้อย ชามใหญ่มาก มีชามเดียว ชามละห้าร้อย อันนี้ของสามี <laughs> อันนี้ emergency food ฉุกเฉินนะคะ กล่องหนึ่งก็จะเสิร์ฟได้ประมาณร้อยยี่สิบสี่นะร้อยยี่สิบสี่ แล้วก็ เออ save ได้ เก็บไว้ได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าปีนะคะหกสิบสำหรับแบบ
It's good for twenty-five years.
อเม อเมริกาทำอันนี้ออกมาขายแล้วนะคะ
twenty-five years shelf life.
Oh my God.
All right, we're done.
เย่สบายสบาย มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวจ้า ไป Costco มา เพิ่นอยากกินอันนี้ เพิ่นบอกให้ที่รักพักผ่อนนะคะ Enchilada พะนะ Enchilada chicken salsa พะนะ เป็นแบบนี้จ้ะ Enchilada เอิ่มมันเป็นอันนี้ เดี๋ยว preheat oven กัน มันเป็นเอ่ออาหารเม็กซิกัน เดี๋ยวเด้อจ้ะข้อยสิเปิดให้เบิ่ง เอามีมือเดียวแหม นี่จ้านี่จ้าเป็นแบบนี้ข้อยก็สิ move อันนี้ออก ซอสซาเนี่ยออก เอ้ย เปื้อนข้อยก็สิไปเปิด เอ่อเดี๋ยว เปิด oven ก่อนสี่ร้อย มันบอกว่า มันบอกว่าเห็นไหม Preheat oven to four hundred degree นี่จ้ะ เป็นอันนี้จ้า ไปก่อนด้วยจ้า ข้างในก็สิเป็นไส้ไก่ เบื้องหลังการถ่ายทำจ้ะ เฮ็ดกับข้าวให้ฝรั่ง แต่ว่าเจ้าของว่าติ ข้อยกินหยังว่าติ หิวจ้ะ หิวบ่ทันได้กินอิหยังเลย ข้อยกินนี่ นึ่งปลากับแจ่วบองจ้ะ จ้ำจ้ำจ้ำ <laughs> เบื้องหลังอาจบ่สวยงามแต่ว่าขอบอกบ่สวยงามแต่แซ่บโคตรแซ่บเลยเด้อจ้ะของคนอีสาน ของฝรั่งก็เฮ็ดไป หัวหอมกับเจียวแล้ว เบคอนบิท เดี๋ยวเราเอามาโรยข้างหน้านะคะ เราก็จะเอามา นี่นะคะ เอาตัวนี้นะคะ มาโรยนะคะ นี่ค่ะ โรยใส่เลย โรยใส่เลยนะคะ จะเป็นแบบนี้ Oh, inside is perfect.
Mm-hmm.
Mm-hmm. What in there? Dig in there.
What is that?
Inside?
Mushroom, potato,
Yeah.
onion. Let me see. Mmm.
เบคอนจะให้อร่อยนะคะ ใช้ไฟอ่อน เจียว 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 เอาน้ำมันออกนะคะ วิธีนี้คืออร่อยที่สุด แต่ว่าต้องใจเย็น มันก็มีหลายวิธี แต่ว่าวันไหนมักง่าย ก็เอาโยนเข้า air fry เลย air fry ก็จะไอ้นั่นเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่ตรงหงิกๆงอๆ ไม่อร่อยเท่านี้ วันนี้ทำ French toast นะคะ ตีไข่ ตีไข่แล้วก็เอา เอ่อ วานิลาใส่ เอานมใส่นะคะ แล้วก็เอา French toast มา เอ่อ แช่ไว้ ให้ไข่มันซึมเข้าไป รอไข่ รอไข่ รอไข่ก็เสร็จแล้วจ้า รอไข่ก็เสร็จแล้ว ฝรั่งเขากิน French toast ตัดบดมาเป็นของข่อย ขาดบ่ได้ก็คือซีอิ๊วขาวจ้า ตาข่อยสมบูรณ์นะจ้า นี่ของไทย อืม แซ่บค่ะ เอาเบคอนกับเขามาอันหนึ่ง อืม ให้เบคอนคนละสาม หมูหมู่บ้านนี่ของฝรั่งกินแล้ว ชิ้นไผชิ้นมันของข่อยเอามาเฮ็ดพลา อืม ข่อยจะต้องกินตอนเที่ยง เพราะว่าข่อยบ่กินยามมื้อแลง
Emergency, tapping into forty-two billion dollars in existing emergency funding, quickly getting crucial personal protective equipment to the states, signing the Families First Coronavirus Response Act, ensuring that American families and businesses impacted by the virus receive the strong support they need, launching Operation Warp.
นี่ ไส้กรอกวันนั้นเหลือ ไส้กรอกสับปะรด ไส้กรอกตัวนี้อร่อยมากนะ แล้วก็เอามาใส่ อะไรเหลือในตู้เย็นเรากินได้หมดอะ อย่างเมื่อวานนี้ทำแกงกะทิใช่ไหม อืม น้ำกะทิเหลือเราก็เอามาใส่ เอาลูกชิ้นมาใส่ เพราะสามีไม่กินลูกชิ้น เอาลูกชิ้นเอาไส้กรอกเอาหน่อไม้มาใส่ ก็จะได้ หนึ่งถ้วย เดี๋ยวไปกิน
ออกนอกกรอบนะฮะบอลพุ่งออกนอกกรอบแต่ลูกากูยื่นขาไปทำให้บอลนอกกรอบเนี่ยแฉลบขาลูกากูเข้าประตูตัวเอง เหตุการณ์นี้กลายเป็นชิงยู